โอ้ผมเรามาเล่นเกมพวกสงครามธนู เหี้ยเลยเลยเราจะชนะหรือเปล่า
เออ
ชนะตัวเฮ้ยจะชนะไหม
เนี่ยมันเล็บดิ้นเลย นี่มันเล็บดิ้นออกนี่
เจอวางน้ำแข็งก่อน
ออกไปนี่
เฮ้ยมันตัวโหดว่ะ เอานิวเคลียร์ลงตรงไหนดี
นี่ เล็บเล็บไอ้ทีนี้ตรงไหน
เออ ไปแดกซะฮ่า อืมอืม นี่แน่นี่แน่
เล็บเล็บออกไปถึงเนี่ย
เออนี่แน่ ทุบทุบจ้า
ที่เล็บ เนี่ย
ไม่ลำใจหรอ อืม บุ่ม แกตายแน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 
เล็บเต็มเลย
นี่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 โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ราคาเล็บที่ไหนไม่รู้อ่ะ
นิวเคลียร์ไปซะ โอ้ โอ้แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
นี่คือ
โอ้ชิบหายแล้วแตกแล้วไม่นะ ฮัลโหลนิวเคลียร์ตรงนี้
นี่นี่
นิวเคลียร์เร็วๆหน่อย
ที่ไหน
ฉันต้องการแกรมมาเลยตอนนิวเคลียร์เนี่ย
มีเปิดดีอ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วก็
นี่แหละอืม ไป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 ต่อไปต่อ
ไม่ไม่อยู่แล้ว
อืมดีเด้อ เดินแล้ว
ไม่
อืมอืม เดี๋ยวชนะแน่นอน เราก็ตายแล้ว เราจะได้กล่องแล้วฉันจะได้กล่องแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ตั้งช่อง
จะได้กล่องมาแล้วอ้าวเฮ้ยไม่ได้เราหลอกลวง เอาเลยนะผมเรามาเล่น
เขาอยู่นครพนมแล้ว
เกมวันนี้เราเล่นไหน
เขาย้ายไปอยู่ที่หวย
ด่านไหนต่อดี อันนี้เลย ไม่มีอะไรเลย
อ๋อเสื้อทองเข้าไปยังอยู่เข้าไปสายไง
โอ้ยร้อยห้าสิบก็ยังไม่ได้เอาเอาด่านนี้เลย นี่เลย
ไปแล้ว
ก็ยังจะก็เอ็นเดอร์สโนนี่ก่อน
อืม เอาเอาเงินมา
นี่ นี่ นี่
เอาเงินมาเอา
แล้วก็เอานิวเคลียร์ไปซะ
เงินมาเอาอยู่นี่เลย เอาเงินส่งให้กูนี่มาเยอะ
ว้า
อืม
นี่แน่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 
อืม
กินซะเอาไปกินซะ
อืม
อืมนี่แหละนี่แหละ
นี่เป็นเป็นเป็นพ่อนี่ก่อน
เอ้ยเอ้ย
อืม
ทุบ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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อืม
เยอะจังเลย
ยิปเปอร์มาแล้ว ไอตัวหัวระเบิด เฮ้ยเว็บสุดท้าย ถึงเว็บสุดท้ายแล้วโอ้โห
รู้เลย
มันสี่ตัวอะไรวะเนี่ย ดูไม่เหมือนอะไรเลย นี่ชนะ เครื่องกระตุกหน่อยๆนะ
ไม่รู้
ขออภัยด้วย
เนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยอะไรไม่เคาะเลย
ไปรับของขวัญหน่อยไม่ได้ไปรับของนี่ไงได้รับแล้ว เฮ้ยนี่ไงได้รับเพชรด้วยโอ้ของดี ของดีเลย ได้ไปรับปืนนี่ละอ่าได้นี่ได้เงินกี่บาทหกพัน เอาอะไรดี อัพอะไรดีเอาอัพนิวเคลียร์นะมันน่า ให้ได้นี่นะ นั่นอะไรนะ นี่แล้วกัน โอเคปล้ำเลยปั้มไปเลย แล้วต่อไปก็คือ แล้วก็ถึงจะแรงขึ้น ตัวนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย
ไม่เอาเหรอ
เหมือนจะกินไม่ยังไม่ได้
ไม่เหรอ
โอ้โห มีอะไรขายบ้างตลาดโอ้โหไม่มีอะไรเลย มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้น
ไม่เอาแล้วไม่
อยากเติมมากเลยแต่ไม่มีตังค์
เอา
อันนี้แล้วกันนะจบแล้วคลิปจบแล้วบ๊ายบาย
ตัวแรกใจเขาไปสามถุง ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกแม่ไม่เอาหรอก แม่มันก็ไปเดินเลยดึงมาถุงหนึ่งเลย